สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ คลิปนี้มี พิมพ์อะไรเอ่ย ผมยังไม่ได้ส่องละเอียดเลยนะ รีบซื้อเลยรีบกลับ ทรงเจดีนะนะครับ ทรงเจดี ทรงเจดีน่าจะใช่นะ ทรงเจดีหรือเกศโบตูม ก้ำกึ่งระหว่างสองพิมพ์นี่แหละนะครับ แต่ผมดูเป็นบางขุนพรหมเนาะนะครับผม นะ ผมดูเป็นบางขุนพรหมนะครับ เนี่ย น่าจะทรงเจดีเนี่ยนะครับผมนะ เนื้อสวยดีฮะ ขาวๆนะครับผม นะฮะ นี่ฮะ ชมดูนะครับ พระมีลั่นๆนะนะครับ เนื้อจัดดีนะฮะ โซนบางขุนพรหมเนาะ เนี่ยดูด้านหลังนะครับ มีซ่อมไหมไม่มีซ่อมนะครับ เท่าที่เห็นด้วยตาเปล่า นะครับ แต่ลั่นนะ มีลั่นนะครับ เนี่ย มีลั่นนะครับ เอาไวๆนะ เอา สามพันห้าร้อย นะครับผมนะฮะ ทรงเจดีย์บางขุนพรหมเนาะ คมดีพระคมดีนะ เอา สามพันห้าร้อย ครับผม ทักมาคุยกันนะ ขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทครับ พระเก่านะนะครับ ลองดูนะครับ